พี่ติงวันนี้แล้วเนี่ยที่เขาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะพี่
เป็นแน่นอน
จริงเหรอ
โอ้ตอนเช้าก็ตีรวนนะฮะพรรคเพื่อไทยพยายามจะเลื่อนไปอีกเพื่ออะไรฮะเพื่อ สู้จนวินาทีสุดท้าย
เฮือกสุดท้ายอ่ะ
เฮือกสุดท้ายเมื่อวานเฮือกสุดท้ายทีแล้วเอาอาจารย์ชัยเกษมออกมาแถลงว่าพร้อมจะเป็นฮะเป็นเสร็จแล้วยุบเลยนะฮะมาพูดเอาวันสุดท้ายวันศุกร์ดิบวันนี้เขาเลือกแล้วนะฮะ เขายังไม่โหวตนะครับเขากำลังอภิปรายกันอยู่ตอนนี้นะฮะอภิปรายว่าทำไมถึงเลือกอนุทินอภิปรายว่าทำไมถึงจะต้องเลือกชัยเกษมอนุทินไม่พร้อมยังไงชัยเกษมไม่เหมาะอย่างไรก็อภิปรายกันไปแต่สุดท้ายโหวตนะฮะเพราะเสียงประชาชนเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาโหวตแน่นอนอย่างตอนเช้าเนี่ยคุณทวีสอดส่องบอกว่าจะเล่นข้อหาผิดรัฐธรรมนูญซ้อก่อนบ่อนทำลายไปห้ามไม่ให้พรรคภูมิใจไทยรวมเป็นเสียงข้างมากพรรคประชาชนเนี่ยจะโดนยุบพรรคนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเท้งบอกว่าไอ้ข้อเสนอเดียวกันเนี่ยที่เพื่อไทยมาหาวันก่อนนะก็บอกพร้อมทำทุกข้อเสนอแล้วเซาะก่อนตรงไหนก่อนนะ
วันนี้ดันจะมาเซาะก่อนแล้วถ้าวันก่อนตัวเองรับไปจะมาเรียกว่าเซาะก่อนด้วยไหม
ก็จะโดนภูมิใจไทยบอกว่ามึงเซาะก่อนนะ
โอ้โห
มันอย่างนี้ฮะมันใช้รัฐธรรมนูญเข้าข้างตัวเองไงฮะ
มันดีแท้นะพี่ติ๋งนะแต่เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่งานก็คงรออยู่นะถ้าคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะหลักๆเลยเกลี่ยเก้าอี้กันยังไง
โอ้งานแรกงามไส้เลยฮะ <laughs> คุณจะแต่งตั้งครม.อย่างไรให้ประชาชนยอมรับว่าเป็นคนดีมีความสามารถเพราะคุณดูพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่อยู่คุณอนุทินนะร้อยเอกธรรมนัสกล้าทำพลังประชารัฐลุงป้อมรวมไทยสร้างชาติสุชาติชมกลิ่นอย่างเงี้ยคุณดูแล้วกันฮะแล้วตำแหน่งรัฐมนตรีมันเยอะเหลือเกินฮะเพราะพรรคประชาชนมันไม่เอาด้วยเนี่ยนะฮะคือโหวตให้แต่ไม่เอารัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตารัฐมนตรีมันก็จะออกมามันก็คงจะออกมาไม่ต่างจากครม.เดิม <laughs> คุณแพทองธารเนี่ยนะฮะแต่แถมมีลุงป้อมเข้ามาด้วยเท่านั้นเองเพราะว่ามันก็หน้าเดิมนั่นแหละครับนะฮะมีลุงป้อมเข้ามาประเด็นก็คือคุณอนุทินบอกว่าพยายามจะรัฐมนตรีคลังพาณิชย์แล้วก็ต่างประเทศเป็นโควต้าคนนอก
เหรอ เอาผู้เชี่ยวชาญ
ที่ดูน่าเชื่อถือหน่อยดูน่าเชื่อถือดูเหมือนว่าจะทำให้ได้คะแนนหน่อยนะแต่คุณก็ดูแล้วกันเพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีมันเยอะและทุกคนยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรีก็เยอะด้วยมันก็ไม่มีจังหวะไหนดีเท่าจังหวะนี้แล้วฮะ
ค่ะ
4 เดือนบวกกับอีก4 เดือนเป็น8 เดือนฮะคุณอนุทินเป็นนายกรอดูก็แล้วกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงฮะ
รอดูในติ่งข่าวค่ะหน้าจอทีวีช่อง Workpoint หมายเลข 23 ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 5:45 น.วันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน 9 โมงเช้าด้วยค่ะ